คุณผู้ชมคะประมาณ 2 เดือนที่แล้วเนี่ยเราพอจะมีความหวังได้บ้างนะคะว่าโควิด-19 ใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดค่ะที่บอกแบบนั้นเพราะว่าประเมินจากภาพของหอผู้ป่วยวิกฤตและแผนกผู้ป่วยโควิด-19 ของโรงพยาบาลศิริราชค่ะจากภาพจะเห็นว่าแทบไม่มีผู้ป่วยแล้วนะคะ แต่ต้องย้ำกับคุณผู้ชมค่ะว่านี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนแต่ว่าปัจจุบันสถานการณ์พลิกค่ะ ดิฉันสรุปข้อมูลของรองศาสตราจารย์นายแพทย์นิติพัฒน์เจียนกุลภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลโพสต์ Facebook ค่ะระบุว่าสัปดาห์ที่ 46 ยอดผู้ป่วยติดโควิด-19 พุ่งขึ้นชัดเจนโดยเฉพาะจำนวนผู้ป่วยอาการรุนแรงและใช้เครื่องช่วยหายใจเพิ่มขึ้น สถานการณ์ที่โรงพยาบาลศิริราชไม่แตกต่างกับโรงพยาบาลใหญ่อีกหลายแห่งนะคะที่จำนวนผู้ป่วยตกค้างรอรับเข้าโรงพยาบาลยังมีอยู่พอสมควร ICU โควิดยังหนาแน่นและผู้ป่วยเกือบทั้งหมดเป็นกลุ่มเปราะบางที่ไม่ได้รับวัคซีนหรือว่าไม่ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นค่ะ